ที่วัดบวรนาถบรรพตพระอารามหลวงจังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยได้รับเมตตาจากพระธรรมวชิรธีรคุณ เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ เจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์พระอารามหลวง โดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ปกครองเยาวชน ผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน และพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธีดังกล่าว ในโอกาสนี้พระธรรมวชิรธีรคุณเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ เจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์พระอารามหลวง นำผู้ร่วมพิธีขลิบผมนาคจำนวน 87 รูป ซึ่งสามเณรจะได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา และอยู่ในศีลจารวัตรตามหลักปฏิบัติทางพระพุทธศาสนาถึงวันที่ 6 พฤษภาคม รวมเป็นเวลา 17 วัน โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้นำหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ตลอดจนภาคีเครือข่าย รับสมัครเด็กและเยาวชน ผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา และมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติบูชา เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยผู้เข้าร่วมโครงการจะได้มีโอกาสปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา และสามารถนำมาปรับใช้ และปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้เกิดการประพฤติดี ส่งผลดีแก่สังคมโดยส่วนรวม รู้จักใช้เวลาว่างระหว่างปิดภาคเรียนให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด ตลอดจนส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม และมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น มีจิตสำนึกเคารพเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยความจงรักภักดี รวมทั้งได้พัฒนาจิตใจ รักษาศีลให้เกิดสติ สมาธิ และปัญญา เกิดความรักความผูกพัน ความใกล้ชิดกับวัดและศาสนา และสามารถนำหลักธรรมตามพระพุทธศาสนามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้
สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไป สงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้า สงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น